ที่ เราเองอาจจะมีการพูดถึงกันรวมไปถึงด้านของสื่อมวลชนเนี่ยนะคะที่กำลังพูดถึงกันว่าเอ๊ะเรื่องของ ยุบสภานั้นจะเดินกันไปตรงถึงจุดไหนที่นายกรัฐมนตรีอาจจะบอกว่าเอาล่ะ ยุบสภาหรือแม้แต่คนข้างกายคนใกล้ตัวเองเนี่ยขยับขึ้นมาเพื่อที่จะพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการยุบสภาเรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีออกมายืนยันนะคะบอกว่าการยุบสภาในสถานการณ์ที่เหมาะสมค่ะแล้วก็บอกว่าให้เกียรติกับพรรคร่วมรัฐบาลนะคะพร้อมกับยืนยันเรื่องของการปรับครม.ว่ายังไม่ปรับคณะรัฐมนตรีไม่ปรับครม.นะคะ เป็นการสื่อสารผ่านทางด้านของนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะที่ตอบคำถามสื่อมวลชนตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมอบหมายโดยบอกว่ากรณีที่มีความเห็นนะคะ ว่ามีความเห็นอย่างไรนะคะที่เป็นคำถามเนี่ยค่ะถามนายกเนี่ยนะคะว่ามีความเห็นอย่างไรที่นายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยออกมาพูดเรื่องของการยุบสภาหลังจากการประชุมเอเปก นายกก็ชี้แจงบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของรองนายกท่านก็ได้ชี้แจงไปแล้วนายกจะเป็นผู้ตัดสิน ใจในสถานการณ์ที่เหมาะสม ผู้สื่อข่าวก็เลยถามบอกว่าเอาแล้วการที่พลเอกประวิตรเนี่ยเข้ามาดูพรรคเล็ก ซึ่งเป็นพรรคเล็กร่วมรัฐบาลเองเนี่ยนายกรัฐมนตรีสบายใจขึ้นหรือไม่ ท่านนายกรัฐมนตรีสื่อสารบอกผ่านทางคุณธนกรมาบอกนายกชี้แจงว่าก็ดีอยู่แล้วนายกให้เกียรติสสทุกคนที่ได้รับเลือกมาจากประชาชนไม่ว่าจะเป็นพรรคใหญ่หรือว่าจะเป็นพรรคเล็กพอถามไปว่าพรรคการเมืองขนาดเล็กนั้นต้องการให้มีรัฐมนตรี1คนเพื่อประสานงานรับความเห็นส่งต่อรัฐบาลนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่และคิดว่ารัฐมนตรีคนไหนที่เหมาะสมอันนี้ก็ไล่มาตามคำถามที่เมื่อตอนช่วงกลางวันเนี่ยไล่เรียงให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันเนี่ยนะคะว่าวันนี้เนี่ยคำถามก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็มุ่งเน้นไปที่ประเด็นเรื่องของพรรคเล็กเรื่องของการยุบสภานะคะช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยนะคะ พลเอกประยุทธ์ชี้แจงว่ายังไม่ได้มีการพิจารณาในเรื่องนี้ที่ผ่านมาเป็นเรื่องสัดส่วนของสสที่เข้ามาของแต่ละพรรคในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบร่วมกันในการจัดตั้งครม.ครั้งที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ได้รับฟังความเห็นจากสสทุกพรรคเพื่อจะนำไปสู่การบริหารราชการแผ่นดินทั้งจากคณะรัฐมนตรีสสแล้วก็ความเห็นจากประชาชนอีกหลายช่องทางค่ะ
ครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับท่านโฆษกประจำ สำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังได้พูดถึงนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องการจะสื่อสารออกมาผ่านทางพี่น้องประชาชนด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้ซึ่งก็ภาพรวมเนี่ยนะครับท่านโฆษกบอกว่านายกพอใจการดูแลประชาชนที่เป็นผู้ป่วยนอกในระบบเจอแจกจบแล้วก็เห็นว่าได้ผลดีนะครับเข้าถึงการรักษา ครอบคลุมนะครับรวมถึงการจะเปลี่ยนผ่านไปสู่โรคประจำถิ่นด้วยเรื่องนี้คุณธนกรก็ยังแถลงต่อนะครับว่านายกรัฐมนตรีได้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างใกล้ชิดซึ่งขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดอยู่ในช่วงของการปรับเข้าสู่โรคประจำถิ่นหรือยุติการระบาดใหญ่นะครับ post pandemic นั่นเองเนื่องจากปัจจุบันเชื้อมีความรุนแรงลดลงผู้ป่วยหนักหรือเสียชีวิตมีสัดส่วนลดลงและมีการฉีดวัคซีนครอบคลุมเป็นจำนวนมากกว่า 125 ล้านเข็มรวมถึงระบบรักษาพยาบาลของไทยที่มีนะครับประสิทธิภาพที่ดี และเตรียมพร้อมในการรองรับสถานการณ์เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชน นายกรัฐมนตรียังได้รับรายงานการเพิ่มระบบการดูแลแบบผู้ป่วยนอกและแยกกักตัวหรือเจอแจกจบเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเข้าสู่ระบบการรักษาสำหรับผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยซึ่งจากการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกเข้าถึงบริการครอบคลุมมากขึ้น โดยประชาชนที่มีผลตรวจ ATK ด้วยตนเองเป็นบวกก็สามารถเข้าไปรับบริการคลินิกโรคทางเดินหายใจของโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์การรักษาอยู่ได้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยติดตามประเมินอาการในช่วง 48 ชั่วโมงแรก หากมีอาการรุนแรงขึ้นก็อาจพิจารณาให้เข้าระบบการรักษาในโรงพยาบาลได้ คุณธนกรบอกเพิ่มเติมว่าขอให้คนไทยอย่ากังวลนะครับการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนที่แยกย่อยเป็นหลายๆสายพันธุ์ย่อยเนี่ย ถึงแม้ว่าจะทำให้มีการติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็ยังไม่พบสัญญาณเรื่องของความสามารถในการแพร่เชื้อดังนั้น การฉีดวัคซีนจึงยังเป็นวิธีการป้องกันที่สำคัญเพื่อลดการติดเชื้อและลดอัตราความรุนแรงของโรคขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด -19 จากการแถลงนะครับของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 และกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับชัดเจนแล้วก็ป้องกันความสับสนรวมถึงความตื่นตระหนกที่จะเกิดขึ้นด้วยอันนั้นเป็นสิ่งที่ท่านโฆษกเนี่ยนะครับออกมาแถลงหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีส่วนหนึ่งเนี่ยผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานถึงบรรยากาศครับท่านผู้ชมในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ด้วยเหมือนกันซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าการประชุมวันนี้ที่ตึกสันติไมตรีเนี่ยใช้เวลานะครับในการประชุมไม่นานครับแล้วก็แล้วเสร็จการประชุมตั้งแต่เวลาที่ยังไม่ถึง 13 นาฬิกาเลยครับซึ่ง ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงพักเบรกเนี่ย มีการเดินทักทายรัฐมนตรีนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยรอบห้องประชุมถึง 2-3 รอบด้วยกันอย่างไรก็ตามนะครับในการประชุมครม.ครั้งนี้ใช้เวลาหารือนานที่สุดเลยก็คือเรื่องของพลังงานที่ได้รับผลกระทบจากสงครามรัสเซียกับยูเครนว่าจะทำอย่างไรเพราะวันนี้มี key man ที่สำคัญที่พูดเรื่องของราคาพลังงานที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องฟังอย่างยิ่งก็คือมีการเชิญนะครับผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ท่านได้มาชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์ราคาน้ำมัน โดยช่วงหนึ่งนะครับผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเนี่ยระบุขึ้นมาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ราคาน้ำมันตอนนี้ผันผวนหนักมากในรอบ 13-14 ปีเลยที่ผ่านมาโดยมีเหตุมาจากสงครามนะครับแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ส่วนเรื่องของการชดเชยน้ำมันในปัจจุบันเนี่ยก็มีการบอกถึงตัวเลขออกมานะครับว่าตอนนี้ได้ชดเชยดีเซลอยู่ที่ลิตรละ7บาท แต่ถ้าหากว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยพุ่งไปสูงเกินกว่า135เหรียญต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ย135เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยก็คือจะต้องชดเชยถึงลิตรละ8บาทนะครับถ้าสถานการณ์ยังเป็นอยู่อย่างนี้ราคานี้ก็จะตรึงได้ถึงแค่สิ้นเดือนมีนาคมเท่านั้นแต่ถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยลดลงนะครับก็จะสามารถตรึงได้ต่อจนถึงต้นเดือนเมษายนก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถยืดได้อย่างไรก็ตามเนี่ยบอกว่าเงินที่อุดหนุนดีเซลอยู่ตอนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากเบนซินด้วยนะครับ นอกจากนี้ในที่ประชุมก็ยังมีการพูดถึงกรอบวงเงินที่รัฐบาลเคยกู้มาก่อนหน้านี้ด้วยรวมทั้งสิ้น 1.5 ล้านล้านบาทเนี่ยโดยที่ประชุมบอกว่าขณะนี้เนี่ยเหลืออยู่ 70,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกในที่ประชุมว่าเงินกู้ส่วนใหญ่ได้ใช้ไปกับเรื่องของสุขภาพนะครับที่ใช้ไปกว่า 80,000 ล้านบาทเนี่ย ก็จะเป็นใช้ไปกับเรื่องสุขภาพการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยชอบพูดว่ารัฐบาลใช้เงินผิดประเภทไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ก็อยากจะให้ช่วยไปชี้แจงทำความเข้าใจด้วยว่าเราเอาไปใช้ทำอะไรบ้างแล้วก็ขอเน้นย้ำเรื่องการจัดซื้อให้มีความโปร่งใสอย่างเช่นเรื่องของการจัดซื้อยาและก็เวชภัณฑ์เพราะชีวิตประชาชนเป็นเรื่องสำคัญเราจะละเลยชีวิตประชาชนไม่ได้นี่เป็นรายงานส่วนหนึ่งนะครับของการประชุมครม.วันนี้ที่มีการชี้แจงแล้วก็มี ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยออก action เกิดขึ้นครับ